ไลค์กดแชร์ให้นะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ลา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  สมมติว่า เพลงก่อน ลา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  เฮ้ย เอ้ย หายใจออก ลาลาลา ลาลาลา ลาลา ลาลา ลา ไปหลับดีกว่า ไปนอนดีกว่า ให้อยากนอนพักผ่อนตอนช่วงเช้าอ่ะ ไปนอนพักผ่อนดีกว่า ลาลาลา ลาลาลา หุย นี่ไงห้องที่เราตามหามาจากในฝัน ไปนอนดีกว่า กรอกฟรี ออกฟรี เฮ้ย หายใจไม่ออก เฮ้ย ผีอำนี่ ผีอำ ผีอำ หายใจไม่ออก ออกไปนะ จะนอน จะนอน หลับต่อละ ออกฟรี หลับต่อ ลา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  ลาลาลา ลาลาลา ลาลา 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 หลับต่อดีกว่า ผิด เฮ้ย แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ซวยแล้ว ด่าเลยนะคะ ด่าผีขนาดนั้น ช่วยด้วยนะ ช่วยด้วย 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 คอฟฟี่ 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 ทำไมมันรู้สึกเป็นแบบนี้นะ โอ้ย หายใจไม่ออก หายใจไม่ออกเลยนะ เอ้ย อย่างนี้ก็อันตรายแล้วสิ น้ำแข็ง เฮ้ย น่ากลัวมากเลย แต่ว่ามันก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะ เตะ ว้าว น้ำแข็งดีมากเลย ฉันว่า เดี๋ยวฉันมานะ เอ๊ะ แต่เรายังไม่ได้ฟังข่าวที่เขาบอกเลยนะเนี่ย แต่เราก็ว่ามันไม่แปลกหรอกมั้ง ที่เราไม่ได้ฟังข่าว เราว่าไปต่อดีกว่า ก็คงดีกว่านี้ ชึบ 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 ลาลาลา เอ๊ะ อะไรดำๆ น่ะ รู้สึกเหมือน เฮ้ย พันตัวเราซะแล้วเนี่ย นี่มันปีศาจหัวดำนี่ เรื่องความหลอนนี่นะ เฮ้ เฮ้ย อย่างนี้พังประตูไปไม่ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ย ชึบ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  เฮ้ย น้ำขิง เธอมาช่วยเราแล้วเหรอ ขอบใจนะ ขอบใจนะ สำหรับเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวค่อยไปทำต่ออีกนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำขิงกับ หรือว่ายูกินะคะ แล้วก็หนูนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย